ทำไมทรัมป์ถึงขึ้นภาษีแบบเอาเป็นเอาตาย จากนักวิเคราะห์นะคะ ข้อที่ 1 ก็ง่ายๆตรงตัวเลยค่ะ เขาอยากให้อเมริกามีรายได้เพิ่มขึ้น เพราะที่ผ่านมาอเมริกานำเข้าสินค้าเยอะแต่ว่าส่งออกน้อยทำให้ขาดดุลการค้า การขึ้นภาษีทำให้อเมริกามีรายได้เพิ่มขึ้น 2 ค่ะ อาจจะขึ้นเพื่อเป็นการกีดกันการค้าของบางประเทศค่ะ บางประเทศเนี่ยพอเห็นภาษีขึ้นมากก็อาจจะไม่ไหวค่ะ สุดท้ายก็ไม่ได้ส่งออกไปขายที่อเมริกาทำให้อเมริกันชนเนี่ยต้องหันกลับมาใช้สินค้าที่อยู่ในบ้านแล้วก็ผลิตที่ในอเมริกาค่ะ 3 ค่ะ อาจจะขึ้นภาษีเพื่อเป็นการบีบให้ประเทศต่างๆเนี่ยมาเจรจาค่ะ ขึ้นเพื่อขู่ให้เขากลัวก่อน เพื่อให้เขาเปิดที่จะยอมรับเจรจา อันที่ 4 ค่ะ อาจจะขึ้นภาษีเพราะว่าต้องการกู้เงินค่ะ การขึ้นภาษีมากๆเนี่ยนะคะทำให้ภาวะเศรษฐกิจทั่วโลกเนี่ยปั่นป่วนทำให้คนเนี่ยไม่รู้ว่าจะเอาเงินไว้ที่ไหน รัฐบาลสหรัฐอาจจะออกพันธบัตรรัฐบาลออกมา เพื่อให้ประชาชนเนี่ยหันมาซื้อให้รัฐบาลได้เงินตรงนี้ไปพัฒนาต่างๆ แล้วก็อาจจะไปใช้หนี้อะไรต่างๆ ได้ค่ะ